ปริศนาอารยธรรมที่เลือนหาย สุเมเรียน ลองจินตนาการถึงดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งเคยเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ ทว่าวันหนึ่งกลับเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพัง และคำถามที่ไร้คำตอบ นั่นคือเรื่องราวของชาวสุเมเรียน อารยธรรมอันลึกลับที่รุ่งเรืองเมื่อหลายพันปีก่อน ในดินแดนเมโสโปเตเมีย หรืออิรักในปัจจุบัน เมื่อราว สี่พัน ถึง ห้าพัน ปีก่อน ชาวสุเมเรียนได้สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์อันน่าทึ่งมากมาย พวกเขาเป็นผู้บุกเบิกการเขียน การประดิษฐ์วงล้อ ระบบชลประทาน ไปจนถึงการปกครองแบบนครรัฐ แต่แล้วในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งนักประวัติศาสตร์ยังคงถกเถียงกันถึงสาเหตุที่แน่ชัด อารยธรรมอันรุ่งเรืองนี้กลับค่อยๆเสื่อมถอยและเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ไม่มีใครสามารถระบุตัวบุคคลสำคัญที่นำพาความรุ่งเรืองหรือความล่มสลายของชาวสุเมเรียนได้อย่างชัดเจน เรารู้จักกษัตริย์บางพระองค์จากจารึก แต่เรื่องราวชีวิตและความเป็นอยู่ของพวกเขาก็ยังคงคลุมเครือ การหายสาบสูญของชาวสุเมเรียนส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อประวัติศาสตร์มนุษยชาติ สิ่งประดิษฐ์และองค์ความรู้ของพวกเขาได้ถูกส่งทอดต่อไปยังอารยธรรมอื่น ๆ ทำให้เกิดการพัฒนาทางสังคมและเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง บทเรียนที่เราได้จากปริศนาของชาวสุเมเรียน คือการตระหนักถึงความเปราะบางของอารยธรรม และความสำคัญของการศึกษาประวัติศาสตร์ เพื่อทำความเข้าใจอดีต และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถไขปริศนาการหายสาบสูญของพวกเขาได้อย่างสมบูรณ์ แต่เรื่องราวของชาวสุเมเรียนก็ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังว่า แม้แต่อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็อาจไม่เป็นนิรันดร์